ผบ.มทบ.38 ตรวจเยี่ยมทหารผ่านศึก พิการทุพพลภาพไม่ทอดทิ้งกัน ดูแลทหารผ่านศึก ครอบครัวกองทัพบก ในวันนี้ พลตรีคณิศร อาสมะ ผบ.มทบ.38 พร้อมด้วย พันโทสลารักษ์ ชูสกุล ผอ.โรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ และนายทองคำ ทรายหมอ รองหส.ผศ.น่าน พนักงานผศ.น่าน และประธานเครือข่ายทหารผ่านศึก แกนนำเครือข่ายทหารผ่านศึกในพื้นที่ ได้ตรวจเยี่ยมทหารผ่านศึกที่พิการทุพพลภาพจำนวน 6 ราย ในพื้นที่อำเภอนาน้อย และอำเภอนาหมื่น จังหวัดน่าน เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่ทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึก โดยได้มอบสิ่งของอุปโภคบริโภค มอบเงินช่วยเหลือ และได้ตรวจสุขภาพในเบื้องต้น ให้แก่ทหารผ่านศึกและครอบครัวทุกคน ให้คำแนะนำแก่อสม.ประจำหมู่บ้าน ในการดูแลทหารผ่านศึกในพื้นที่ที่รับผิดชอบ พร้อมทั้งมอบยาเวชภัณฑ์พื้นฐาน ทหารผ่านศึกและครอบครัวมีความดีใจและรู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างมาก ที่ผบ.มทบ.38 และคณะที่เดินทางไปตรวจเยี่ยมในครั้งนี้ และได้รับการดูแลจากองค์การทหารผ่านศึกเป็นอย่างดีค่ะ นิวส์ 24 ประสิทธิ์ สองเมืองแก่น ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน